ก็เกิดประเด็นดราม่าขึ้นเมื่อ LT69 ไลฟ์สดผ่าน TikTok จั่วคนที่ด่ารัฐบาลยับ ซึ่งก็ได้บอกว่าโควิดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ และก็ได้เห็นใจรัฐบาลที่มีงานอื่นต้องทำอีกมาก คนเนี่ยก็เรียกได้ว่าแห่คอมเมนต์กันเพียบ ทัวร์ลงเลยแหละ แล้วข้อมูลข่าวสารจะเป็นอย่างไรเนี่ยไปรับชมกันเลยดีกว่า
อะไรนะไม่ได้ฆ่าคนแต่คนไทยมันตายทุกวัน เอ้าไอ้เหี้ยเวรกรรมใครก็ให้แม่งตายไปเลยแม่งโง่นะก็ให้แม่งตายไอ้ควายแม่งโง่นะก็ให้มันตายไอ้พวกโง่ไอ้เหี้ยโควิดไม่มีทางแก้ได้หรอกกู กูมึงเห็นไหมมึงเห็น ซูเปอร์ฮีโร่ไหมกูไม่เห็นประเทศนอกเขาแก้ได้เลย เออกูไม่เห็นซูเปอร์กูไม่เห็นประเทศนอกเขาแก้ได้เลยโควิดไอ้เหี้ย จริงป่ะ กูไม่เห็นประเทศนอกเขาแก้ได้เลยไอ้ควาย แหมไอ้เหี้ยจะมาพูดโถ่ไอ้ควยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยพวกมึงอะพวกมึงอะควาย พวกควายไอ้เหี้ยรัฐบาลอะไม่ควายหรอกพวกมึงอะควาย เข้าใจป่ะ ไอ้เหี้ยรัฐบาลเขาไม่ได้ควายหรอกพวกมึงอะควายเองกูจะกูจะบอกให้พวกมึงอะควายเองที่พวกมึงไปด่ารัฐบาลอะเข้าใจป่ะไอ้เหี้ยเขามีงานของเขาไอ้สัตว์ร้อยพ่อพันแม่เจ็ดสิบสี่ล้านคนเนี่ยเจ็ดสิบสี่ล้านคนเนี่ยมึงจะทำไมอะกูใครสลิ่มพวกมึงอะสลิ่มไม่ไม่ใช่กูสลิ่มนะไม่ใช่กูสลิ่มนะคือพวกมึงอะสลิ่มเข้าใจป่ะพวกมึงอะสลิ่มไอ้เหี้ยที่ไปด่ารัฐบาลอะ
ทุกคนก็จะได้เห็นคลิปข้างต้นไปแล้วนะ ซึ่ง LT69 เนี่ยก็เป็น rapper ท่านหนึ่งที่มีคนติดตามใน YouTube ถึง สองจุดหกแปด แสนคน และคนที่ติดตามแกเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดนะว่าแกเนี่ยชอบไปไลฟ์สดใน TikTok เป็นประจำ ซึ่งคนติดตามใน TikTok เนี่ยก็เป็นล้านเหมือนกัน คราวนี้ก็ได้มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่ง ซึ่งขอให้เครดิตข่าวทางเพจ Rap Magazine เลยนะ ก็เป็นเพจดีๆอีกเพจสำหรับชาวฮิปฮอปก็ไปติดตามกันได้ เข้าเรื่องกันต่อเลยละกัน ผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งเนี่ยก็ได้ลงคลิปนะ ซึ่งเป็นการอัดหน้าจอขณะที่ LT69 ไลฟ์สดใน TikTok ซึ่งแกก็ได้จ้วคนที่ด่ารัฐบาลเนี่ยยับเลย ตามคลิปที่ได้เห็นกันข้างต้น ทั้งที่ว่ารัฐมีงานต้องทำเยอะก็เลยดูแลประชาชนไม่ทั่วถึงบ้าง โควิดมันเป็นเรื่องที่แก้ไม่ได้บ้าง ความตายเป็นเรื่องของเวรกรรมบ้าง ซึ่งคนก็เรียกได้ว่าแห่คอมเมนต์กันเพียบ ซึ่งไลฟ์นั้นเนี่ยก็จบไป คนก็ยังแห่ไปคอมเมนต์ตามคลิปใน TikTok ของพี่แกเรื่อยๆ ก็เรียกได้ว่าทัวร์ลงเลยแหละ ซึ่งคิดว่าอีกไม่นานเนี่ยพี่แกก็คงจะออกมาพูดในประเด็นเรื่องนี้ ก็น่าจะเป็นการพูดผ่าน TikTok เหมือนเดิม ซึ่งสไตล์พี่แกก็จะปั่นๆอยู่แล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าที่พูดแบบนี้เนี่ยเพราะอะไรกันแน่ อยากจะปั่นหรือที่พูดเป็นความคิดจริงๆของพี่แก ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันแย่มากๆนะ คนติดเกือบ สองหมื่น ต่อวัน มันไม่ใช่เล่นๆแล้ว สำหรับเรื่องอื่นเนี่ยผมว่านะปั่นได้ แต่เรื่องความเป็นความตายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาปั่นกัน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ขอให้ทุกคนเนี่ยใช้วิจารณญาณในการเสพข่าว ถ้าใครเนี่ยไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ rapper และคลิปใหม่ๆจากผม ก็กดติดตามไว้ได้เลย สำหรับวันนี้ News Rapper และผมบิ๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ พีท สันติ